ก่อนอื่นเลยเราต้องทำลายความคิดพื้นฐานของเราก่อนนะ ทำลายความคิดพื้นฐานของเราคืออะไร เราโดนเริ่มจับคอร์ด C มานะครับเราตกอยู่ในความคิด ชุดจิตวิทยา ที่ ผู้สอนอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นเราก็อดคิดไม่ได้ในทางนั้นว่าเราจะต้องถูก เราจะต้องเริ่มจับคอร์ดจากนิ้วชี้ก่อนเสมอ นะแล้วก็ สวัสดีชาวกีตาร์ทั้งหลาย วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องการจับคอร์ดทาบ พูดง่ายๆก็คือการหัดจับคอร์ด F แบบทาบนั่นเองนะ คิดว่าหลายๆคนคงจะติดขัดแหละสำหรับคนที่เริ่มต้นฝึกกีตาร์นะครับ มันจะมี มันเหมือนกับเป็นทางแยกระหว่าง ได้เข้ารอบในโลกของกีตาร์ นะเข้าไปต่อในรอบลึกๆกับตกรอบนะครับ รอบแรกก็เจ็บนิ้วใช่ไหมแพ้คัดออกเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วไม่อยากฝึกเลิกพวกนี้ก็ตกรอบพวกที่พยายามจนนิ้วด้านแล้วอดทนกับการ ผ่านการเจ็บนิ้วมาแล้วจนมันด้านจนมันอะไรแล้วก็จะได้ไปต่อนะทีนี้รอบ2ก็คืออะไร เหมือนกันแพ้คัดออกจับคอร์ดทาบ F ได้หรือไม่ได้ใช่ไหมจับได้ก็ได้ไปต่อนะครับในโลกของกีตาร์ จับไม่ได้ก็ตกรอบนะไปหัดเล่นอย่างอื่นไปเตะบอลไปเล่นเกมไปเล่นเครื่องดนตรีประเภทอื่นก็ว่ากันไปไม่มีใครผิดหรอกนะแต่สำหรับคนที่กำลังอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง ผ่านกับไม่ผ่านเนี่ยกำลังหัดอยู่เนี่ยก็ลองมาดูคลิปนี้แล้วกันผมมันไม่ได้เรียกว่าเป็นการสอนหรอกมันเป็นการแนะนำทริคส่วนตัวสมัยที่หัดใช้ จับคอร์ด F นะมานำเสนอดูนะครับ อาจจะง่ายกว่าหรือมันอาจจะยากกว่าก็ได้นะแต่ว่าสำหรับบางคนที่ดูแล้วมันคลิกแล้วรู้สึกว่ามันง่ายกว่าผมก็ดีใจด้วยกันแล้วกันนะลองเอาทริคนี้ไปใช้ดู สำหรับคอร์ด F เนี่ย ผมจะไม่บอกนะว่ามันจับยังไงกดอะไรบ้างเพราะว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วแค่กดมันยังไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ตาม ตารางคอร์ดที่แถมมาหรืออะไร พวกนี้ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกอยู่แล้วว่าคอร์ด F จับยังไงใช่ไหม คอร์ด F ก็คือจับแบบนี้ ซูมอยู่เนาะ นี่คือคอร์ด F แบบทาบใช่ไหม ถ้าไม่ทาบก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าทาบเราจะดีดสาย 6 ด้วย แต่ถ้าไม่ทาบเราจะดีดแค่สาย 5 ลงไป แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ถ้าทาบก็กดดีดหมดเลย นะ ทีนี้ จะบอกให้ว่าผมเข้าใจของผมเองนะ คือเราโตมากับเราถูกปลูก จิตสำนึกหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราถูกปลูกฝังมา ด้วยการจับคอร์ดโดยที่เริ่มจากคอร์ด C ถูกไหม ผมคิดว่า 99 คนครึ่งหัดเล่นกีตาร์คนที่สอนเนี่ย จะสอนคอร์ด C ก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันในคลิปอื่นๆว่าทำไมเขาถึงต้องสอนคอร์ด C ก่อนเสมอหรือส่วนใหญ่ของส่วนใหญ่ของส่วนใหญ่จะเป็นคอร์ดเริ่มต้นคือต้องเป็นคอร์ด C เสมอ นะ ทีนี้ ถ้าคอร์ด C เนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะเรียงตามลำดับการฝึกของผมเลยนะ พอผมจับคอร์ด C ได้ คอร์ดต่อไปที่ผมเจอก็คือ A minor นะครับโดยการชักนิ้วกลับไปแค่นิ้วเดียวที่ช่องนี้ใช่ไหมเหมือนทุกคนแหละ พอจับคอร์ด F ติดขัด มันจะไปคล่องอีกทีก็ตอนคอร์ด G7 นะ step มันก็จะประมาณนี้ ใช่ไหม มันจะประมาณนี้ พอติดขัดมากๆเข้า ก็จะมีคนแนะนำให้หนีมาที่คอร์ด D minor สิใช่ไหมพอจับ C ปุ๊บ เห็นไหม พอหนีมา D minor แล้วมันก็จะมีความสุขกับชีวิตขึ้นเพราะว่ามันจับง่ายกว่าคอร์ด F แล้ว มันคล่องง่ายกว่าใช่ไหม แต่พอทำอย่างนี้ไปแค่สักระยะหนึ่ง ยังไงมันก็ต้องกลับมาอยากจับคอร์ด F เพื่อที่จะไปต่อกับคอร์ดอื่นๆกับความสนุกอื่นๆที่กีตาร์มันมี อยู่ข้างหน้าอีกมากมายเนี่ยคือพูดง่ายๆก็คือหนีไป D minor ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาพยายามจับคอร์ด F ให้ได้นั่นแหละหนีไม่พ้นนะ มาดูกันว่า ผมจะแนะนำยังไงเกี่ยวกับ คอร์ด ทั้งหลายทั้งไอ้คอร์ด F นะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำลายความคิดพื้นฐานของเราก่อนนะ ทำลายความคิดพื้นฐานของเราคืออะไร เราอ่ะโดนเริ่มจับคอร์ด C มานะครับเราตกอยู่ในความคิด ชุดจิตวิทยา ที่ ผู้สอนอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นเราก็อดคิดไม่ได้ในทางนั้นว่าเราจะต้องถูก เราจะต้องเริ่มจับคอร์ดจากนิ้วชี้ก่อนเสมอ นะแล้วก็จับจากช่องที่1ก่อนเสมอแล้วก็ไล่ไปช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4อะไรก็ว่ากันไปพูดง่ายคือเราถูกเริ่มต้นจากนิ้วชี้ และเราถูก ฝึกไล่คอร์ดจาก ซ้ายไปขวา เห็นไหมซ้าย ทางซ้ายไล่มาขวาเห็นไหมเช่นการจับคอร์ด C จะถูกสอนแบบนี้เอานิ้วชี้วางที่ตรงนี้นะครับช่องที่1นี่เอานิ้วกลางวางช่องที่2มันก็จะเฉียงเฉียงสูงขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหม เราถูกหัดแบบนี้ไงพอ A minor นะเราก็จะถูกเอานิ้วชี้ไว้ตรงนี้ไงเอานิ้วกลางไว้ตรงนี้แล้วก็เราถูกไล่จากชี้กลางนางก้อยชี้กลางนางก้อยจากช่องที่1มาช่องที่2มาช่องที่3เราถูกฝึกแบบนี้ หรือเราก็ฝึกเองของเราแบบนี้ มันก็เลยเป็นจิตวิทยาว่าพอถึงคอร์ด F ปุ๊บ เราก็จะต้องไล่จากนี่จับอย่างนี้2เส้นแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้จะเป็น F ใช่ไหม ผมอยากให้คุณลบล้างความคิดชุดนี้ไปก่อนนะครับสำหรับคอร์ด F อยากจะให้ลองจับจาก ขวาไปซ้ายพูดง่ายๆคือจากสายบน เนี่ยทางขวามือเราเนี่ย ไล่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ย F จับอย่างนี้ แล้วก็จับแบบนี้ แล้วก็จับแบบนี้ ลองไล่จากบนลงล่างดู ไม่ใช่ล่างขึ้นบนนะครับไล่จากบน นะบน ลงล่าง นะคุณก็จะได้คอร์ด F แบบนี้ นะคะจริงๆแล้วสมัยก่อนผมหัดเนี่ยผมหัดจากคอร์ด E นะคอร์ด F ผมหัดจากคอร์ด E จับแบบนี้คอร์ด E เขาจะจับกันแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ผมก็จะจับแบบนั้นแหละแต่ผมจะไม่ใช้นิ้วชี้ ผมจะหัดจับคอร์ด F นี่แหละผมถึงต้องไปหัดจับคอร์ด E ก่อนอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนั้นนะผมจับคอร์ด E ผมก็หัดจับก่อนจับแบบนี้ ใช่ไหม หัดจับคอร์ด E มันง่ายไงเพราะมันมีแค่3ปุ่ม ปุ่ม1ปุ่ม2ปุ่ม1ปุ่ม2ปุ่ม3ใช่ไหม เนี่ย ได้ E แล้ว คอร์ด F ผมก็หัดด้วยการ ขยับ E มาอีกช่องหนึ่งทั้งหมดเลย เอา2นิ้วนี้มาที่ช่องนี้เอานิ้วนางมาที่ช่องนี้นะอย่างนี้ เนี่ย E พอผม E คล่องแล้ว ผมก็ขยับมาช่องนี้เลยแล้วผมก็เอานิ้วชี้มาทาบ เห็นไหม ผมก็จะได้คอร์ด F ความลำบากมันก็จะน้อยลงมันก็เหลือแค่จัดนิ้วยังไงให้มันไม่บอดรู้แล้วว่าอยากขยับมาอย่างนี้เนี่ยทั้งยวงแล้วก็ จัดนิ้วยังไงให้สายไม่บอด เนี่ย อ่ะอันนี้บอดอยู่ก็จับอ๋อมันบอดที่กางเกงอ่ะ นะ แค่นี้เองนะครับมันไม่ใช่แค่นี้หรอกคือมันก็จับ ใช้เวลาฝึกพอสมควรแหละแต่ว่ามันน้อยกว่าไอการมาไล่จากซ้ายไปขวาล่างขึ้นบนอย่างเงี้ยผมว่าจับแบบนี้มันง่ายดีจับ E แล้วเอานิ้วไปวางไว้ข้างนอกเอานิ้วชี้ไปวางไว้ข้างนอกเลยนี่ นะฮะวางไว้ข้างนอกแล้วก็จับ E พอเป็น F ก็ขยับมาทั้งหมดเลย เนี่ย F นะ เพราะฉะนั้นก็ลองไล่จาก เนี่ย จากบนลงล่าง ทางนิ้วนางนิ้วก้อยก่อนไล่ไปที่นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วกลางนิ้วชี้เนี่ยอย่างเงี้ย ติดกางเกงนะติดกางเกงอ่ะ นะ ลองไปฝึกกันดูนะครับวิธีนี้อาจจะ ช่วยได้สำหรับหลายๆคนนะครับ อย่าไปตกกับความชุดความคิด จิตวิทยาที่ว่าเราจะต้องไล่จากนิ้วชี้เสมอจากเฟรต ด้านนอกเข้ามาข้างในเสมอ ลองไล่แบบอื่นดูบ้างอาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยเนาะ นะแล้วก็ถ้าคุณผ่านคอร์ด F ไปได้เนี่ย คุณจะ โล่งละจะเจอทางโล่งๆประมาณนึงละเหมือนกับ ผ่านการเข้าโค้งอย่างยากลำบากแล้วก็จะเจอทางตรงยาวๆระยะหนึ่งก่อนที่จะไปเจออะไรยากๆอีกระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณผ่านไปให้ได้ความสนุก มันจะเพิ่มขึ้นได้อีกมากมายจากการผ่านคอร์ดทาบ F ไปได้นะครับเอาล่ะเจอกันคลิปหน้าตั้งใจฝึกบ๊ายบาย